คำถามของหลายคนของประเทศไทยวันนี้ก็คืออะไร คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะได้กลับมาตามรอยพี่ชายหรือเปล่า โอ้ถ้าได้กลับมานี่ระบบยุติธรรมพังหมดเลยนะ ยุติธรรมประเทศไทยมันพังมาตั้งนานแล้วครับ นะมันพังตั้งแต่ไปใช้ระบบยุติธรรมเนี่ยนะไปขับไล่เขาออกจากประเทศ แล้วดูสิแต่ละคดี ที่ใช้ขับไล่คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณ สุดท้ายแล้วก็ปลดหมด ให้อภัยได้หมด เพราะอะไรครับเพราะวันนี้คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์มีผลประโยชน์ ให้กับอำนาจเก่างั้นสำหรับผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับระบบยุติธรรมหรอก มันเกี่ยวกับอำนาจเก่า ที่ทำอะไรก็ได้ นะจะชิบหายยังไงก็ได้จะน่าเกลียดยังไงก็ได้ แต่ไอ้พวกกูยังมีอำนาจอยู่เนี่ยกูทำได้หมด ให้อภัยกันได้หมดถ้าเป็นผลประโยชน์ ให้กับพวกอำนาจเก่า สำหรับผมนะ เลิกเล่นละครกันสักทีเหอะนะมันการเมืองทั้งนั้น นะ ถ้าคนยิ่งรักได้โอกาสกลับมาให้เขากลับมาเหอะนะผมเบื่อ ละครเรื่องนี้แล้วผมเชื่อคนไทยหลายคนก็เบื่อละครเรื่องนี้ นะเดินหน้าทำมาหากิน นะพัฒนาประเทศชาติกันดีกว่า อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์กับประชาชนทำไปเถอะนะ ผมมองแค่นี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย เมื่อวานนะครับ ตะลุมบอล สงครามกระเทย บนสุขุมวิทซอย 11กระเทยไทย นะครับ ได้ ชก นะครับกับกระเทยฟิลิปปินส์ นี่คือข่าวที่ผมได้ยินจากคุณสรยุทธ์เมื่อเช้านะ แต่เรื่องนี้สำหรับผมมันไม่เกี่ยวกับว่ากระเทยหรือไม่กระเทยครับ ผมมองว่ากลุ่ม ที่ออกไปป้องกันศักดิ์ศรีของคนไทย ทำถูกต้อง ผมไม่สนับสนุนการใช้แรงหรือความรุนแรงนะแต่บางทีเนี่ยเราต้องมีจุดยืน เราต้องหยุดกันสักที ที่ยอมให้คนต่างชาติเนี่ย มาดูถูกคนไทย เมื่อวานนะครับศักดิ์ศรีของประเทศไทย ได้ออกมาชัดเจนกับกลุ่มกระเทยกลุ่มนี้ ที่ไม่ยอม นะครับอย่างที่เราไม่ควรยอมที่ภูเก็ต ที่ไอ้ต่างชาติมาเตะหมอเราไม่ควรยอมที่มีมาเฟียภูเก็ตที่เรามีมาเฟียพัทยา ตำรวจเองเนี่ย นะครับต้องหยุดนะครับสนับสนุนต่างชาติเลวๆเข้ามาในประเทศไทย เราต้องสั่ง message ชัดเจนไปให้ชาวต่างชาติพวกนี้ มึงมาประเทศกู นะครับมึงอย่ามากลาง นะ ขอชมเชยอันนี้ผมจะชมเชยนะหลายคนอาจจะด่าผมนะว่าคุณทอมชมเชยอะไรขอชมเชยกลุ่มที่ออกไปป้องกันศักดิ์ศรีของประเทศไทย ปีนี้ก็ ใกล้เคียงเลข60ขึ้นมานะ วันนี้ก็เลยมีน้องนะแนะนำตัวเองดิ
สวัสดีค่ะ เกตค่ะไม่
มาจากไหน
มาจากอินโนบิกค่ะ
อินโนเบทนี่เป็นบริษัทหุ้นกับใคร
เป็นบริษัทลูกของปตทค่ะ
ของปตทเลยนะปตทเนี่ยเราจะนึกว่าเป็นบริษัทที่เติมน้ำมันให้รถยนต์ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ครับวันนี้ปตทเขามีธุรกิจใหม่เติมน้ำมันให้กับสุขภาพเราด้วยนะสินค้านี่คืออะไรน้อง
อินโนบิก Nutrition Daily สำหรับวัย 50 ขึ้นไปค่ะ
แปลว่าน้องก็อยากให้น้ำมันในร่างกายพี่นะเท่ากับน้ำมัน95ปตทเลยนะคืออะไรน้อง
เป็นซองแบบนี้พกพาสะดวกข้างในมี 3 เม็ด
แล้วมันดียังไงสำหรับคนอายุ50
อ้าว อันนี้ค่ะ น้ำมันปลาแซลมอนบำรุงสมอง
จากนอร์เวย์ใช่ไหม
แซลมอนจากนอร์เวย์
แซลเวนจากนอร์เวย์นี่ปลามันต้องบินมาเมืองไทยเลยนะเพื่อจะมาให้เขาทำยา
สีส้ม
อะไร
อันนี้ค่ะ แคลเซียมพร้อม D3K2 ดูดซึมได้
แล้วอะไร
กระดูกแข็งแรง วิตามินรวมช่วยทุกอย่าง
ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้ไม่ต้องคิดมากนะ เรารู้ว่าปตท.เป็นบริษัทที่ดีแค่ไหนองค์กรเขาดีแค่ไหนเมื่อเขาตัดสินใจทำน้ำมันให้มนุษย์นะ ไม่ใช่น้ำมันให้รถนะนี่คือธุรกิจน้ำมันให้มนุษย์นะผมว่าจะลองดูนะถ้าใครสนใจนะลองไลน์เข้ามานะเดี๋ยวส่งไปให้ลองใช้ดูฟรีก่อน เป็นข่าวดีให้กับประเทศไทยครับเป็นข่าวดีกับเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมได้เกียรติมาร่วมประชุมกับท่านรองนายกสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับแล้วก็ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขดร.ชลน่านนะครับ วันนี้ได้ประชุมใหญ่เลยนะครับก็คืออะไรเพื่อจะพัฒนา ให้ประเทศไทยนะครับ มีอุตสาหกรรมใหม่ อุตสาหกรรมก็คืออะไรครับอุตสาหกรรมสุขภาพถูกต้องเลยครับ นี่เป็นอุตสาหกรรมถ้าเราสร้างขึ้นมาได้นะครับเป็นเปรียบให้กับประเทศไทยสู่ ชาวโลกอย่างสูงผมดีใจจังเลยครับที่ดร.ชลน่านกับดร.ศักดิ์ได้มองเห็น การที่เราจะนำรอยยิ้มทางสุขภาพมาให้คนทั่วโลก นโยบายนี้ดีมากครับใครต้องการ detail ยังไงก็ติดต่อกิ้งก้างมาได้นะแต่น่าตื่นเต้นครับอุตสาหกรรมสุขภาพ คนไทยเราจะมีความภูมิใจที่เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้น ของต่างชาติเลยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ไม่เคยให้พวกอังกฤษฝรั่งเศสโปรตุเกส เข้ามาครองประเทศชาติเลยแต่วันนี้นะครับ มีพวกรับเงินใต้โต๊ะพวกตำรวจพวกเทศบาล นะครับที่ยอมให้ฝรั่งเนี่ยต่างชาติเนี่ย มาคิดว่ามันทำอะไรในประเทศเราก็ได้ ขายชาติครับคนพวกนี้ ขายชาติ เรื่องอะไรครับเรื่องภูเก็ต ที่มีไอ้ฝรั่งเนี่ย ไปเตะหมอ เพราะบอกไปนั่งบันไดบ้านเขา ไม่ใช่ครับ ไอ้ฝรั่งหา นะมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะสร้างบันไดนี้ตั้งแต่แรก หาดเป็นพื้นดินของประเทศเราครับ ที่บรรพบุรุษเราป้องกันมาตลอด แต่นอกจากไอ้ฝรั่งคนนี้นะมันคิดว่ามันใหญ่มากนะ มันยกนิ้วกลาง นะครับ ให้กับรถดับเพลิง รถพยาบาล มันเลวครับแต่ก็ยังมีคนไทยที่ช่วยมันอยู่ผมขอร้องพี่น้องชาวภูเก็ตครับชวนผมไปก็ได้ผมบินไปทันทีเลยครับ ไปขับไล่ ไอ้คนนี้กลับไปประเทศมัน นะมันเป็นชั้นต่ำอยู่ประเทศมันพอมาเมืองไทยมันว่าเป็นชั้นสูง อย่าปล่อยให้คนนี้อยู่ประเทศไทยตำรวจต้องทำดำเนินคดีทุกอย่างคุณหมอครับต้องการให้ผมช่วยเหลืออะไรผมช่วยเต็มที่อย่ายอมความทุเรศ อ่านข่าวเมื่อเช้า เพราะอดเศร้าไม่ได้ เศร้าจริงๆกับเรื่องของคุณอนันต์อัศวโภคินเจ้าของเจ้าสัวแลนด์แอนด์เฮาส์ ความเชื่อนะ ความศรัทธานะ ความอยากขึ้นสวรรค์นะ แต่สุดท้ายเราก็มาทำความชั่วได้ ในความเชื่อว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย จะพาตัวเองไปสู่สวรรค์ชั้น17แต่ไม่ใช่คุณอนันต์คนเดียวนะครับ ถ้าดูจากวิดีโอดูจากสมาชิกของวัดธรรมกายเนี่ย คนดังทั้งนั้น ในวิดีโอที่ หมาแก่มาโชว์เมื่อวานเนี่ยโอ้โหบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย ผมไม่มีอะไรแอนตี้วัดธรรมกายเลยนะ แต่เพื่อนบ้านผมเนี่ยเพื่อนบ้านเลยนะก็โดนไป80 ล้านนะ แม่ผมก็เคยมาขอเงินผมล้านหนึ่งเพื่อซื้อตะเกียง ผมไม่ ลบหลู่ความเชื่อของใคร แต่ผมจะขอติและต่อว่า พวกที่มาหลอกลวงพวกที่เอาผ้าเหลืองมาใส่ แล้วก็มาทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยคนทำชั่ว เพราะคุณไปบอกว่าเขาจะได้ดี อย่าหลงสิ่งพวกนี้ครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่ขออธิบายความรู้สึกตอนนี้หน่อย อาทิตย์เนี้ย นะครับเป็นอาทิตย์ที่ใหญ่มากสำหรับผม เพราะว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยต้องบินไปอเมริกา เพื่อจะไป เซ็นทุกอย่างเพื่อให้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ NASDAQ แต่มันก็ทุกอย่างนะ มัน วุ่นวายไปหมด การแปลเอกสารการ movement เงิน นะเป็นล้านๆเลยนะ การนู่นการนี่เยอะไปหมด เยอะไปหมด โดยที่ถ้าไม่เสร็จวันนี้ ก็ ไอ้ที่ทำงานมาเป็นปีเนี่ยอาจจะเจ๊งเลยก็ได้ เราต้องยกเลิกการไปอเมริกา อาทิตย์หน้า แต่ผมอยากฝากบอกนะครับทุกคน ไม่ give up ไม่ give up เชื่อว่าเราทำสำเร็จได้ เชื่อว่าเพื่อนร่วมงานของเรา เขาทำสำเร็จได้ให้กำลังใจ ทุกคนที่ต้องเข้ามาช่วยเรา ใจเย็นๆอย่าถอย สู้จนกว่านาทีสุดท้าย แล้วก็จะประสบความสำเร็จครับอันนี้จริงเลยครับ ผมขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ช่วยผมสำเร็จวันนี้ขอบคุณมากครับ คนเขาจะหย่ากัน ครอบครัวเขามีปัญหา ไม่จำเป็นเลย ที่เราต้องสนใจไม่จำเป็นเลยที่สื่อ ต้องมาทำข่าว เราต้องให้เกียรติการตัดสินใจของแต่ละฝ่าย นะครับงั้นฝากหน่อยนะ อย่า สนใจอย่าคอมเมนต์มันไม่เป็นเรื่องสนุกสนานเลยเวลาครอบครัวมีปัญหาเนี่ย นะครับเขาจะเป็นยังไงต้องปล่อยให้เขาสองคนแก้ปัญหากันเอง นะไม่ใช่ลงข่าวพูดนู่นพูดนี่โทษนู่นโทษนี่เราไม่รู้เรื่องจริงครับ งั้นขอร้องนะครับ ในฐานะที่ผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนผมนะ สื่ออยู่เถอะนะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็อยู่เถอะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของครอบครัวเขาสองคน เขาจะตัดสินใจยังไงให้เป็นการตัดสินใจของเขานะครับบางทีเราไม่ควรจะไปยุ่งเลยครับ